มาครับ Shopee Bubble นะครับ ต่อกันเลยนะครับ World 2ด่านที่ 87 โอ้โหเลยยาวไกลเหลือเกิน <coughs> จัดไปครับ ยิงให้ไวใส่ใจทุกจุดซ่อนเร้น ยิงให้ไวนะครับ ใส่ใจทุกจุดซ่อนเร้นนะครับ เกมนี้ โอ้โห เป็นไงเล่า โอ้โห ระบบชิ่งต้องแม่นนะครับ น้องๆต้องฝึกยิงชิ่งนะครับ มองบนเข้าไว้ ใส่ใจทุกรายละเอียด
เยี่ยมเลย ยอดเยี่ยม
ไม่รู้จะพูดยังไงครับทุกคน
เยี่ยมเลย
แม่นขนาดนี้ก็ sniper ในหนังแล้วครับ อือหือ นี่ถือว่ายิงช้านะครับ สมองผมนี่ตอนนี้กำลังเบลอๆอยู่ครับ อาศัยประสบการณ์ อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าสมองคิดช้ามากเลยครับ โอ้โห โอ้โห ตีค่ายด้านหน้าไม่ได้ก็ต้องตีค่ายด้านหลังนะครับทุกท่าน สังเกตดูนะครับทุกคน อ๋อ รอสีฟ้ามาครับ สีฟ้าทางที่เปลี่ยนโลก โอ้โห โอ้โห สีเหลือง มองบนเข้าไว้ สีฟ้า โอ้ สีเขียว โอ้โห ยิงลอดช่องไปได้หนึ่ง สีฟ้า ยิงลอดช่องไปปุ๊บ สีเขียว ปัง เก็บเวลอัพพลัง เอ้ย อัพเวลานะครับทุกท่าน แสดงให้เห็นเลยนะครับ ว่าเราทำดีด้านหลัง ไอ้นี่ก็มันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะว่า ลูกบอลหินมันจะยิงไม่แตกนะครับ โอ้โห ทำไม เกมมันหน่วงจังเลยทุกท่าน ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ เครื่องผมแรม6จิกนะเนี่ย โอ้โห เวลาจะหมด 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 โอ้ เราจะรอดไหมเนี่ย เก็บ โอ้ ทำไมความหวังมันทั้งริบหรี่ขนาดนี้ โอ้โห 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 เวลาจะหมดแล้วครับทุกคน มองบนเข้าไว้ ให้กำลังใจตัวเอง มองบนขนาดนี้จะยังไม่ทันอีกแล้วครับ โอ้ย ยิงผิดชีวิต คิดหนักเลยครับ เวลาจะหมดอีกแล้วเหรอครับเนี่ย อ๋อ เวลาไม่ใช่จะหมด โอ้ย โอ้โห เกือบ โอ้โห จะผ่านใสๆอีกแล้วเหรอครับทุกคน ใครจะมีใครเก่งกว่านี้อีกไหมเนี่ย โอ้โห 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 ไม่อยากผ่านเร็วเลยครับทุกคน อ๋อฉันก็ไม่ได้เรื่องนะครับ ผ่านไปใสๆอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่ง่ายนะครับเนี่ย เห็นดูเหมือนว่าจะเล่นง่ายๆนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ